โครงสร้างชั้นใต้ดินที่ไม่ได้ฉาบเลยเนาะก็จะเห็น
ไม่เห็นเลยนะ พอแล้วพอดังตึกตึกตึกเห็นไหมตึกตึกตึก พอเป็นผนังปุ้งปุ้งมันพอ
วันนี้เราก็ได้เชิญนะครับผมทางผู้ตรวจสอบอาคาร ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากวุฒิวิศวกรนะครับผมที่เข้ามาตรวจด้วยตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็ ในเมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเข้ามาสแกนความสมบูรณ์ของโครงสร้างเสา แล้วก็ดูในส่วนโครงสร้างที่อาจจะเสียหายที่ตาเปล่าไม่เห็นแล้วนะครับผมก็ผ่านไปด้วยดีก็คือเราไม่พบความเสียหายตรงนั้น วันนี้เราได้เชิญทางผู้ตรวจสอบอาคารมาซึ่งจะออกเซอร์ในการแล้วก็รายงานตรวจสอบให้เรานะครับผม
ก็หลักๆแล้วเราจะตรวจงานโครงสร้างนะครับงานโครงสร้างหลักของอาคารที่จะรับแรงแผ่นดินไหวนี่ก็ประกอบด้วยอย่างพวกปล่องลิฟต์นะครับเสาคานนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะดู ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้นล่างจนขึ้นไปถึงชั้นบนแล้วดูว่ามีความเสียหาย ยังไงบ้างครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่พบความเสียหายอันนี้ก็มั่นใจได้ว่าอาคารนี้ก็ มั่นคงแข็งแรงสามารถใช้อยู่อาศัยได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ ขอบคุณครับ ลูกลงลูกล้อ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างชั้นใต้ดินที่ไม่ได้ฉาบเลยเนาะก็จะเห็น
ไม่เห็นเลยนะไม่มีเลย
ทั้งคานทั้งตัวผนัง
นี่นะไม่เป็นไรนะ โอเคโอเคโอเค อันนี้รอยต่อธรรมดานะใช่ไหม ดูดิ ของเดิมนะ
ตอนนี้เราลงมาตรวจลิฟต์จอดชั้นใต้ดินนะครับผมเพิ่งลงมาโดยลิฟต์จอดรถยนต์นะครับผม ครับตอนนี้ก็ ลงมาสำรวจชั้นใต้ดินนะครับผมที่ระดับลึก ชั้นที่ 4 ชั้นใต้ดินชั้นที่ 4นะครับลงมา ระยะลงมาก็น่าจะมีประมาณสัก 14-15 เมตรนะครับผมด้วยระบบลิฟต์จอดรถยนต์อัตโนมัตินะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ดูโดยรอบนะครับ
อันนี้ชัดเจนครับไม่เห็นความเสียหายนะครับ
ยังไม่พบรอยแตกร้าวแล้วก็ความชื้นที่เกิดจากน้ำซึมเข้ามาจากภายนอกที่ชั้นใต้ดินก็ยังไม่มีนะครับผมตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ไอ้นั้นเหมือนคานตรงนี้เหมือนกับ งัดได้ไหมไม่ต้องเคาะ
งัดได้ไหมคะเอาอีกฝั่งหนึ่งงัด
ไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง งัดงัดงัดอย่างเงี้ย พอแล้วพอแล้ว น่าจะเป็นผนัง ไม่ใช่กำแพงแล้วทางเงี้ย เคาะข้างบนดิ เอาตรงที่เป็น ดำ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  โอเคพอเดี๋ยวมันแตก ตรงนี้ก็เป็นคานนะครับตอนแรกเราคิดว่าเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กก็ปรากฏว่าชัดเจนนะครับว่าเป็นคานแล้วก็ไอ้ที่เห็นแตกๆนั่นคือรอยต่อระหว่างคานกับผนังเบา ลองเคาะดูแล้วลองดู เคาะให้ดูก็ได้ อันนี้คานดังตึกตึกตึกเห็นไหมตึกตึกตึก พอเป็นผนังปุ้งปุ้งมันพอนะเห็นไหมพอเป็นผนังมันก็ดังก็ ไอ้ตรงที่มันแตกๆอ่ะตอนแรก นึกว่าเป็นรอยแตกอะไรก็อ๋อเป็นรอยต่อระหว่างคานคอนกรีตกับผนังเบา นะครับ
โอเคครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
กระดูกไม่น่ามีอะไร
ครับ
น้ำไม่รั่วก็โอเค
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อเราก็ตรวจครบแล้วนะครับก็พบว่าความเสียหายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยจริงๆก็มันเป็นรอย แตกที่เกิดจากรอยต่อระหว่างโครงสร้างกับตัวผนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2-3 จุดเท่านั้นเองนะครับซึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าอาคารเนี้ยนะครับเป็นรูปทรงรูปร่างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วไอ้ปล่องลิฟต์เนี่ยหรือลิฟต์คอเนี่ย ค่อนข้างจะ คือเรียกว่าค่อนข้างจะใหญ่เมื่อเทียบกับตัวอาคารก็ทำให้อาคารเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับมีความแกร่งสูงต้านทานแรงแผ่นดินไหวได้ดี
ครับ
นะครับก็ พบความเสียหายเพียงเล็กน้อยครับไม่พบความเสียหายรุนแรงกับโครงสร้างหลักครับ
ครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ครับ